สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาพับกระดาษอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไร
มันเรียกว่าอะไรคะ
มาเรียกว่าที่พับกระดาษ
origami
มันคือ origami นะคะผ่านไปด้านหลังเลยค่ะ เปิดอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้ นะคะ ก็จะมีตรงนี้มาให้เรา
มีอะไรบ้างคะข้างใน
ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็จะมี กระดาษสีเลย กระดาษสีเนี่ยค่ะ มีหลายสีเลย เดี๋ยวจะโชว์แต่ละสีให้ดู จะมีแบบเป็นสีหลายสีเลยนะคะ มีทั้งสีฟ้า สี ส้ม สี แดง สี ม่วง สีเขียว สีชมพู สีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ คือมีหลากหลายสีมาก ซึ่งเราจะมาเลือกดูกันว่าเราจะสีอะไร ก่อนอื่นเราจะมาดูในคู่มือกันก่อนค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรานะคะจะทำ aircraft นะคะ เป็นเครื่องบินกระดาษค่ะปาได้ไกลนะคะ อ่ะ เอากระดาษมาเลยอันนี้เป็นกระดาษที่เราใช้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานี่นะคะ ก่อนอื่น ไม่เอากล้องลงให้มันเห็น นะคะเราก็จะหงายเป็นด้านสีขาว จากนั้น เราก็จะพับตรงนี้นะคะใช่ไหม
ครึ่งของครึ่ง
ครึ่งของครึ่งอันนี้มันจะ ครึ่งของครึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ
จะพับเป็นหัวจรวด
เรา จะพับเป็นหัวจรวดนะคะ พอพับเป็นหัวจรวดเสร็จแล้วเราจะพับตรงนี้ลงมานะคะ พอพับตรงนี้ลงมาเสร็จแล้วเราจะ ทำแบบนี้นะคะ เอ๊ะ ใช่ไหม นะคะแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พับตรงนี้ พับตรงนี้นะคะ ก็จะได้แล้ว เสร็จแล้วแล้วก็เอา มันจะยังไง ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ก็คีบตรงนี้ออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวนะคะ มันก็จะปาได้เลยนะคะ เดี๋ยว ก็ไกลอยู่นะคะ แล้วก็จะมีอย่างอื่น อย่างเช่นเป็นแบบ เป็นแมลงเต่าทอง แล้วก็จะมีเป็นพวกกล่องใส่ของนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันต่อคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งโกกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย